สิ่งมีชีวิตทั้งหลายจะดำรงอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยธาตุทั้งสี่ก็คือดิน น้ำ ลม และไฟ แต่ปัจจัยสำคัญที่หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตมานานแสนนานและจำเป็นอย่างยิ่งก็คือน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต ด้วยพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเล็งเห็นปัญหาเรื่องน้ำเป็นสิ่งสำคัญของการดำรงอยู่ทั้งคนและสัตว์ตลอดถึงพื้นที่ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์อันจะขาดการหล่อเลี้ยงด้วยน้ำเป็นมิได้และน้ำยังสามารถนำไปพัฒนาเป็นพลังงานทดแทนได้ต่อไปอีกในภายหน้า เขื่อนศรีนครินทร์จึงได้ถือกำเนิดขึ้นณบริเวณแม่น้ำแควใหญ่เมืองกาญจนบุรี เขื่อนศรีนครินทร์เดิมชื่อเขื่อนเจ้าเนนเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่กลองสร้างกั้นแม่น้ำแควใหญ่บริเวณบ้านเจ้าเนนตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีโดยเป็นเขื่อนประเภทหินถมแกนดินเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความสูงจากรากฐาน 140 เมตรสันเขื่อนยาว 610 เมตรกว้าง 15 เมตรพื้นที่อ่างเก็บน้ำ 419 ตารางกิโลเมตรมีความจุมากเป็นอันดับหนึ่งคือ 17,745 ล้านลูกบาศก์เมตร โรงไฟฟ้าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน 5 เครื่อง เครื่องที่ 1-3 กำลังผลิตเครื่องละ 120,000 กิโลวัตต์ ส่วนเครื่องที่ 4-5 เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าระบบสูบกลับกำลังผลิตเครื่องละ 180,000 กิโลวัตต์รวมกำลังผลิตทั้งสิ้น 720,000 กิโลวัตต์ งานก่อสร้างเขื่อนศรีนครินทร์เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2523 โดยในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมาขนานนามเขื่อนและทรงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทรงเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 วัตถุประสงค์หลักของการสร้างเขื่อนศรีนครินทร์นี้ก็เพื่อช่วยอำนวยประโยชน์ทางด้านต่างๆตลอดจนช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรและการพัฒนาประเทศอาทิ ช่วยส่งเสริมระบบชลประทานโครงการแม่กลองใหญ่ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นโดยมีเขื่อนแม่กลองของกรมชลประทานเป็นหัวงานทดน้ำเข้าสู่พื้นที่เกษตรได้ตลอดปีเป็นเนื้อที่ถึง 4,118 ล้านไร่ สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละประมาณ 1,250 ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สามารถกักเก็บน้ำที่หลากมาในช่วงฤดูฝนไว้ในอ่างเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมาก เพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตลุ่มน้ำแม่กลองให้ลดน้อยลง ใช้เป็นเส้นทางเดินเรือขึ้นไปยังบริเวณอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี และอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถปล่อยน้ำลงผลักดันน้ำเค็ม ไม่ให้หนุนล้ำเข้ามาทำความเสียหายแก่พื้นที่บริเวณปากน้ำแม่กลองในช่วงฤดูแล้ง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่อุดมสมบูรณ์ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับราษฎรอีกทางหนึ่ง โดยภายในพื้นที่บริเวณใกล้เขื่อนได้มีการสร้างสวนเวลาลำลึก ซึ่งสร้างขึ้นในสุภมงคลสมัย ที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเจริญพระชนมายุ 90 พรรษา เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และตระหนักในพระราชจริยวัตรของสมเด็จย่า ที่ทรงยึดถือปฏิบัติและทรงให้ความสำคัญกับเวลา โดยทรงเชื่อมั่นว่าเวลาเป็นของมีค่า จึงควรใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ดังนั้นการออกแบบสวนจึงเลือกนาฬิกาแดดเป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อความหมาย สวนเวลาลำลึกตั้งอยู่บนเนื้อที่ 30 ไร่ บริเวณเชิงเขาริมอ่างเก็บน้ำ ใกล้ท่าเรือเขื่อนศรีนครินทร์ โดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช 2533 แล้วเสร็จในเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2534 ซึ่งนอกจากนาฬิกาแดดแล้ว ก็ยังมีการแต่งเติมเสริมสร้างสิ่งตกแต่งต่างๆ ให้เป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบของสวนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ด้วย เขื่อนศรีนครินทร์ก่อกำเนิดขึ้นเพื่ออำนวยประโยชน์ต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนและการพัฒนาประเทศ ปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี แต่ละปีจะมีนักทัศนาจรหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมกันอย่างมากมาย ตลอดจนเป็นสถานที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่ง เขื่อนแห่งนี้จึงเป็นสมบัติของประชาชนชาวไทยทั้งชาติ ที่จะคงอยู่เพื่ออำนวยประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตสืบไป